ปีพุทธศักราช 2566 ปีชวด คือปีผั่ว ชงร่วม 25% ก่อนอื่นต้องขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าบางตำราก็บอกกันว่าปีชวดคือปีผั่ว แต่บางตำราก็บอกกันว่าปีชวดคือปีเฮ้ง แต่ทางช่องของเราขอยึดตามตำราที่บอกว่าปีชวดคือปีผั่วนะครับ ปีผั่ว 2566 คือปีชวด ชงร่วม 25% คือบุคคลที่เกิดปีพ.ศ. 2455 2467 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 และ 2563 ครับ ตามดวงชะตาทางโหราศาสตร์ของคนปีชวดแล้ว คนปีชวดเป็นคนธาตุน้ำ มักเป็นคนดูนิ่งๆ ประเภทเสือยิ้มยากก็ไม่ปานนะครับ พูดจาเด็ดขาดคำไหนคำนั้น เป็นคนมีฝีมือดี ทำงานเก่ง และมักจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี เป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยหรือต่ำกว่าใคร มองว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ทำงานคล่องแคล่วว่องไว เอาใจผู้บังคับบัญชาเป็นเลิศ จึงเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างยิ่ง จึงมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ เป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน เป็นคนค่อนข้างไม่โรแมนติกนัก แต่คนปีชวดนั้นสามารถเป็นคู่รัก เป็นพ่อแม่ เป็นลูกหรือเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ นอกจากนั้นยังซื่อสัตย์และทุ่มเทให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่อีกด้วย ปีชวดเมื่อตกปีผั่วก็หมายถึงปีที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นหลัก ให้ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ควรไปรวมตัวหรือจับกลุ่มกับฝูงชนจำนวนมาก เพราะอาจจะได้รับเชื้อโรคได้ง่าย และให้ระวังเรื่องของอาหารการกินให้ดี จะกินอะไรก็ควรปรุงให้สุกให้สะอาดเสียก่อน เรื่องของเส้นเอ็น กระดูก ไขข้อ กล้ามเนื้อ การปวดหลัง ปวดเอว กล้ามเนื้ออักเสบก็ต้องควรระวัง จึงไม่ควรจะทำอะไรแบบหักโหม อย่าฝืน ทำอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง และควรระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วย อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ การงานหยุดชะงัก อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปในทางที่ไม่ได้คาดหมายมาก่อน ควรมีการวางแผนอย่างรอบคอบรัดกุม และอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคนรัก มีปัญหาไม่เข้าใจกัน หากไม่ใช้เหตุผลใช้แต่อารมณ์ ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นคนปีผั่วควรไปหาโอกาสกราบไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ และฝากดวงชะตาปีนี้ให้ท่านเอ็นดู หมั่นทำบุญทำทานเท่าที่กำลังทรัพย์พอไหว เพื่อถวายเป็นทานบารมีให้แก่ตัวท่านเอง และให้แก่เทวดาประจำตัว และองค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะด้วย วิธีแก้ปีชงตามความเชื่อของคนจีน ให้ไปไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรม และช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต สามารถช่วยผ่อนร้ายให้กลายเป็นเบาได้ โดยสามารถไปไหว้ได้ที่วัดจีนทั่วไป แต่ที่คนส่วนใหญ่นิยมไปไหว้กันก็ได้แก่ วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 423 ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 10110 วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเน่ยยี่ 2 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 959 หมู่ 4 ถนนเทศบาล 9 ตำบลสโหนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี 11110 วัดทิพวารีวิหาร หรือวัดกำโหลยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 119 ซอยทิพวารี แขวงวังบูรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร 10200 วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพมึงป๋ออึ้งยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 323 ถนนสาธุประดิษฐ์ ซอย 19 แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร 10120 นอกจากนี้ก็ยังมีวัดแก้ปีชงทั่วไทย ใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะครับ วิธีแก้ปีชงโดยทั่วไปได้แก่ 1. ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ ช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ 2. ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา การบริจาคโลหิต และการทำบุญโลงศพ เป็นต้น 3. ไหว้พระ9วัด ช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ขั้นตอนการแก้ปีชงมีดังนี้ครับ หากใครไปที่วัดเล่งเน่ยยี่ปฏิบัติได้ดังนี้ 1. เริ่มจากไปทำบุญซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงก่อน โดยใบฝากดวงปีชงทำบุญชุดละ100 บาท สำหรับใครที่เป็นปีชงแต่ไม่ได้ไปก็สามารถฝากคนอื่นทำแทนก็ได้ 2. เขียนชื่อ นามสกุล อายุ วัน เดือน ปีเกิด และเวลาตกฟาก ลงไปในใบฝากดวงแก้ปีชง ถ้าช่องไหนไม่ทราบ ก็ให้เติมคำว่า ดี ลงไปแทน จะมีตารางนับอายุแบบจีนให้เทียบดูด้วย 3. จากนั้นให้นำชุดฝากดวงแก้ปีชง พร้อมหยิบธูป3ดอก ไปไหว้องค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ โดยก่อนไหว้ให้จุดธูปให้เรียบร้อย แล้วไปยืนที่หน้าองค์เทพเจ้า พร้อมอธิษฐานขอบารมีองค์ท่าน ให้ช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทั้งปี คำอธิษฐานจะมีบอกไว้ในใบฝากดวงครับ 4. เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนำใบฝากดวงแก้ปีชง ปัดออกจากตัวเอง 12 ครั้ง ถ้าทำแทนคนอื่นไม่ต้องปัด โดยใช้ตั้งจิตอธิษฐานแทน เมื่อปัดเสร็จแล้วนำใบฝากดวงวางไว้ที่ด้านหน้าองค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ ซึ่งจะมีกล่องวางอยู่ 5. เมื่อเสร็จแล้วให้นำธูปทั้ง3ดอกไปปักที่กระถางธูป วิธีแก้ปีชงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับปีนักษัตรชวดที่ตกปีผัวในปี 2566 นี้ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ การเดินทางไปร่วมงานศพ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรพกกิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย เมื่อกลับมาแล้วก่อนเข้าบ้าน ให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม แล้วนำมาปัดให้ทั่วตัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่เกิดปีชง ก็คือให้ละเว้นพิธีส่งศพ หรือฝังศพ หรือพิธีนำหีบศพลงหลุม โดยเชื่อกันว่าหากไม่ละเว้น ดวงชะตาอาจได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายเจ็บป่วย กิจการต่างๆอาจจะประสบปัญหาได้ สำหรับปีพุทธศักราช 2566 นี้ หากปีใครที่ตกปีชงหรือชงร่วม ก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนัก เพราะใช่ว่าจะมีแต่เพียงเรื่องร้ายๆเท่านั้น แต่อาจจะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นมาก็ได้เช่นกัน ทั้งนี้เพื่อความสบายใจ นอกจากการไปไหว้องค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะเพื่อขอพรและแก้ปีชงที่วัดจีนแล้ว การหมั่นทำบุญก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่จะแก้ปีชงเพื่อผ่อนร้ายให้กลายเป็นเบาได้อีกทางหนึ่งด้วย หากทุกๆท่าน ชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ